เรียนเชิญนะครับท่านนิมิตจันทร์วิมลนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับขึ้นเปิดกรวยถวายราชสักการะนะครับผมและก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณสุวิจิตรองค์กรประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทปตทจำกัดมหาชนขึ้นกล่าวรายงานด้วยกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านครับผม
ครับ เรียนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับท่านนิมิต จันทร์วิมลนะครับ ผู้สนับสนุนการจัดงานแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและชาวจังหวัดนครปฐมทุกท่าน บริษัททีน่ามีเดียรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้จัดงานโครงการไทยเทิดไท้องค์ราชันตอนองค์พระประทีปแห่งการพลังงานไทย ในครั้งนี้ ซึ่งบริษัททีน่าและบริษัทปตท จำกัดมหาชนเป็นผู้สนับสนุนหลักของโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เพื่อเชิดชูพระอัจฉริยภาพในด้านพลังงานไทยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยผ่านโครงการพระราชดำริด้านพลังงาน สำหรับโครงการไทยสามัคคีเทิดไท้องค์ราชันตอนองค์พระประทีปแห่งการพลังงานไทย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ของปวงชนชาวไทยที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงชนชาวไทยโดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนา หรือภูมิภาคใดของประเทศอีกทั้งยังส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกสามัคคีของคนในชาติ การจัดนิทรรศการในหัวข้อองค์พระประทีปแห่งการพลังงานไทยนำเสนอโครงการพระราชดำริด้านพลังงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งประสบนิกรชาวไทยทั้งภาครัฐเอกชนรวมถึงบริษัทปตท ได้น้อมนำแนวคิดพระราชดำริของพระองค์ท่านนำไปปฏิบัติอย่างมากมายให้เป็นรูปธรรม เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติในพระอัจฉริยภาพของพระองค์ นอกจากนี้ ยังมีการจัดกิจกรรมแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนนักศึกษาในด้านพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงาน การแสดงผลงานการประกวดภาพวาดในหัวข้อ องค์พระประทีปแห่งการพลังงานไทยแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์พลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานจากนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดนครปฐม รวมถึงการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องศิลปินชื่อดังเป็นต้น ในโอกาสนี้ ผมขอขอบพระคุณคณะการจัดงานที่เลือกกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไทยทุกคนจะได้มีโอกาสชื่นชมในพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆของพระองค์และร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกันขอบคุณครับ
เรียนท่านพลังงานจังหวัดนครปฐม ท่านผู้แทนบริษัทปตทจำกัดมหาชน คณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้บริหารของตลาดพันล้าน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ในนามของผู้บริหารจังหวัดนครปฐม ต้องขอขอบคุณครับทุกท่านที่ร่วมกันจัดงาน โครงการไทยสามัคคีเทิดไท้องค์ราชันตอนองค์พระประทีปแห่งการพลังงานไทยนะครับที่ณสถานที่แห่งนี้ แม้จะท่ามกลางสายฝนที่ตกกันหนักในวันนี้ก็ตามครับพี่น้องก็มาร่วมกันครับอย่างหนาแน่น โครงการดังกล่าวท่านจะทราบดีว่า เป็นการเทิดไท้นะครับองค์พระมหากษัตริย์ของเราซึ่งทรงมีคุณูปการ อันใหญ่หลวงนะครับต่อการพลังงานไทย ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน การใช้พลังงานอย่างมีคุณค่าต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นในพระราชกรณียกิจครับต่างๆมาพี่น้องประชาชนคนไทยคงจะเห็นได้ชัดเจนแล้วไม่ต้องบอกกล่าวกันว่าพระองค์ท่านทรงมีอัจฉริยภาพด้านนี้มากน้อยขนาดเพียงใดเพียงแต่ว่าท่านทั้งหลายพี่น้องประชาชนคนไทย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเองจะนำไปนะครับฉลองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านอย่างไรที่ทำให้เกิดประโยชน์สุขต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนครปฐมวันนี้ ทางบริษัทปตทนะครับร่วมกับหลายหลายส่วนครับที่มาจัดงานณสถานที่แห่งนี้ผมนั้นในนามของจังหวัดนครปฐมต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจและก็ยังมีรายการมากมายเช่นเรื่องของการประกวดวาดภาพนะครับของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดของเรานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ร่วมจัดงานบริษัทปตทนะครับแล้วก็ท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ บุญกุศลนะครับคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติทำตลอดจนพี่น้องประชาช ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับจงมีความสุขโดยทั่วหน้ากันครับปราศจากซึ่ง อารมณ์ยาที่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับแม้จะเป็นช่วงน้ำท่วมน้ำจะมายังไงนะครับจะพัดจะผ่านจะท่วมนครปฐมหรือไม่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยนะครับโดยทั่วหน้ากันด้วยนะครับบัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลเลิกแล้ว ผมขอเปิดงานโครงการไทยสามัคคีเพื่อไทยองค์ราชันกรองค์พระที่แห่งการพลังงานไทยณบัดนี้ครับ
ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมและลำดับต่อไปนะครับเราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยการแตะลูกแก้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมเรามีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมที่มาร่วมพิธีเปิดกับเราด้วยนะครับขอเรียนเชิญในลำดับแรกนะครับผมคุณเกษรีศักดิ์ชัยเกตมาลานะครับท่านประธานกิตติมศักดิ์ศูนย์การค้า adtaladpanlan ครับผม
ค่ะ คุณพัฒพลเกิดเจริญค่ะประธานกรรมการบริษัทเพิ่มทรัพย์เอราวัณจำกัดค่ะ
คุณอิทธิพันธ์สุขคลามนะครับผมรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเพิ่มทรัพย์เอราวัณจำกัดครับผม
คุณวิทยาเกิดเจริญรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเพิ่มทรัพย์เอราวัณจำกัดค่ะ
คุณทิพวรรณกรุงเกตนะครับตัวแทนจากสถานีวิทยุเลเบอร์เรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้าครับ
คุณทัศชนพุทธรัตนาพลังงานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับผมครับผมเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะง่ายๆเลยนะครับผมเราจะช่วยกันนะครับทุกคนเลยนะครับผมนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับและผู้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นผมก็จะไปเอามือไปแตะที่ลูกแก้วนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นไฟติดแล้วก็จะมีการยิง
ค่ะ
paper shoot ขึ้นมานะครับผม
ใช่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมวัยรุ่นครับ ช่วยกันนับหน่อยนะครับผมเริ่มเลยครับห้า
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะพิธีเปิดงานของเราก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะพี่พี
ต่อไปนะครับผมเราจะร่วมกันนะครับผมจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมกับโบกธงนะครับแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับต่อด้วยสดุดีมหาราชานะครับอย่างที่เราบอกกันไปแล้วนะครับว่าในงานของเรานั้นนะครับจะมีการแจกธงภปรและก็ธงชาติไทยฟรีนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับยกมือขึ้นนะครับทีมงานของเราครับผมจะเอาธงไปให้นะครับผมโหเยอะเลยทีเดียวทีมงานมีคนเดียวผมวิ่งไปไม่ทันนะครับผมนะครับตัวใครตัวมันนะครับแบบนี้นะฮะ นะฮะ ตอนร้องเพลงยืนขึ้นโบกธงจะเป็นภาพที่สวยงามมากขอเรียนเชิญพี่น้องชาวทุกท่านยืนขึ้นด้วยนะครับ